โปรแกรมจิต ดึงดูดโชคดีด้านการเงิน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฉันเป็นคนโชคดี ดึงดูดสิ่งดีๆอยู่เสมอ ตัวของฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ตัวของฉันเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้าน จิตวิญญาณของฉัน ดึงดูดโชคดีด้านการเงินทุกวัน จิตวิญญาณของฉันเป็นลูกรักของจักรวาลอันมั่งคั่ง ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลอันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีความร่ำรวยและความเหลือเฟือ ฉันมีพลังบวกในการดึงดูดเงิน เงินชอบอยู่กับคนแบบฉัน เงินเดินทางเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเดินทางมาหาฉันจากทุกช่องทาง ทุกคนทั่วโลกอยากขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน โลกนี้เป็นโลกแห่งเงินหาง่าย โลกของฉันคือโลกของความเหลือเฟือ โลกของฉัน ฉันทำงานสบายๆ และได้เงินจำนวนมหาศาล ฉันมีไอเดียเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ความคิดของฉันผลิตเงินล้าน ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวฉันผลิตเงินล้าน จิตวิญญาณของฉันดึงดูดเงินทุกขณะ ฉันขอสั่งจิตให้เงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันเรียบร้อยแล้ว มันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันขอสั่งจิตให้ฉันโชคดีด้านการเงิน ฉันขอสั่งจิตให้ฉันทำอะไรก็รุ่งเรือง ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดี ดึงดูดสิ่งดีๆอยู่เสมอ ตัวของฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ตัวของฉันเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้าน จิตวิญญาณของฉันดึงดูดโชคดีด้านการเงินทุกวัน จิตวิญญาณของฉันเป็นลูกรักของจักรวาลอันมั่งคั่ง ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลอันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีความร่ำรวยและความเหลือเฟือ ฉันมีพลังบวกในการดึงดูดเงิน เงินชอบอยู่กับคนแบบฉัน เงินเดินทางเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเดินทางมาหาฉันจากทุกช่องทาง ทุกคนทั่วโลกอยากขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน โลกนี้เป็นโลกแห่งเงินหาง่าย โลกของฉันคือโลกของความเหลือเฟือ โลกของฉัน ฉันทำงานสบายๆ และได้เงินจำนวนมหาศาล ฉันมีไอเดียเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ความคิดของฉันผลิตเงินล้าน ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวฉันผลิตเงินล้าน จิตวิญญาณของฉันดึงดูดเงินทุกขณะ ฉันขอสั่งจิตให้เงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันเรียบร้อยแล้ว มันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันขอสั่งจิตให้ฉันโชคดีด้านการเงิน ฉันขอสั่งจิตให้ฉันทำอะไรก็รุ่งเรือง ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดี ดึงดูดสิ่งดีๆอยู่เสมอ ตัวของฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ตัวของฉันเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้าน จิตวิญญาณของฉันดึงดูดโชคดีด้านการเงินทุกวัน จิตวิญญาณของฉันเป็นลูกรักของจักรวาลอันมั่งคั่ง ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลอันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีความร่ำรวยและความเหลือเฟือ ฉันมีพลังบวกในการดึงดูดเงิน เงินชอบอยู่กับคนแบบฉัน เงินเดินทางเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเดินทางมาหาฉันจากทุกช่องทาง ทุกคนทั่วโลกอยากขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน โลกนี้เป็นโลกแห่งเงินหาง่าย โลกของฉันคือโลกของความเหลือเฟือ โลกของฉัน ฉันทำงานสบายๆ และได้เงินจำนวนมหาศาล ฉันมีไอเดียเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ความคิดของฉันผลิตเงินล้าน ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวฉันผลิตเงินล้าน จิตวิญญาณของฉันดึงดูดเงินทุกขณะ ฉันขอสั่งจิตให้เงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันเรียบร้อยแล้ว มันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันขอสั่งจิตให้ฉันโชคดีด้านการเงิน ฉันขอสั่งจิตให้ฉันทำอะไรก็รุ่งเรือง ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดี ดึงดูดสิ่งดีๆอยู่เสมอ ตัวของฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ตัวของฉันเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้าน จิตวิญญาณของฉันดึงดูดโชคดีด้านการเงินทุกวัน จิตวิญญาณของฉันเป็นลูกรักของจักรวาลอันมั่งคั่ง ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลอันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีความร่ำรวยและความเหลือเฟือ ฉันมีพลังบวกในการดึงดูดเงิน เงินชอบอยู่กับคนแบบฉัน เงินเดินทางเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเดินทางมาหาฉันจากทุกช่องทาง ทุกคนทั่วโลกอยากขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน โลกนี้เป็นโลกแห่งเงินหาง่าย โลกของฉันคือโลกของความเหลือเฟือ โลกของฉัน ฉันทำงานสบายๆ และได้เงินจำนวนมหาศาล ฉันมีไอเดียเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ความคิดของฉันผลิตเงินล้าน ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวฉันผลิตเงินล้าน จิตวิญญาณของฉันดึงดูดเงินทุกขณะ ฉันขอสั่งจิตให้เงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันเรียบร้อยแล้ว มันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันขอสั่งจิตให้ฉันโชคดีด้านการเงิน ฉันขอสั่งจิตให้ฉันทำอะไรก็รุ่งเรือง ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดี ดึงดูดสิ่งดีๆอยู่เสมอ ตัวของฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ตัวของฉันเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้าน จิตวิญญาณของฉันดึงดูดโชคดีด้านการเงินทุกวัน จิตวิญญาณของฉันเป็นลูกรักของจักรวาลอันมั่งคั่ง ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลอันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีความร่ำรวยและความเหลือเฟือ ฉันมีพลังบวกในการดึงดูดเงิน เงินชอบอยู่กับคนแบบฉัน เงินเดินทางเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเดินทางมาหาฉันจากทุกช่องทาง ทุกคนทั่วโลกอยากขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน โลกนี้เป็นโลกแห่งเงินหาง่าย โลกของฉันคือโลกของความเหลือเฟือ โลกของฉัน ฉันทำงานสบายๆ และได้เงินจำนวนมหาศาล ฉันมีไอเดียเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ความคิดของฉันผลิตเงินล้าน ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวฉันผลิตเงินล้าน จิตวิญญาณของฉันดึงดูดเงินทุกขณะ ฉันขอสั่งจิตให้เงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันเรียบร้อยแล้ว มันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันขอสั่งจิตให้ฉันโชคดีด้านการเงิน ฉันขอสั่งจิตให้ฉันทำอะไรก็รุ่งเรือง ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดี ดึงดูดสิ่งดีๆอยู่เสมอ ตัวของฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ตัวของฉันเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้าน จิตวิญญาณของฉันดึงดูดโชคดีด้านการเงินทุกวัน จิตวิญญาณของฉันเป็นลูกรักของจักรวาลอันมั่งคั่ง ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลอันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีความร่ำรวยและความเหลือเฟือ ฉันมีพลังบวกในการดึงดูดเงิน เงินชอบอยู่กับคนแบบฉัน เงินเดินทางเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเดินทางมาหาฉันจากทุกช่องทาง ทุกคนทั่วโลกอยากขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน โลกนี้เป็นโลกแห่งเงินหาง่าย โลกของฉันคือโลกของความเหลือเฟือ โลกของฉัน ฉันทำงานสบายๆ และได้เงินจำนวนมหาศาล ฉันมีไอเดียเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ความคิดของฉันผลิตเงินล้าน ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวฉันผลิตเงินล้าน จิตวิญญาณของฉันดึงดูดเงินทุกขณะ ฉันขอสั่งจิตให้เงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันเรียบร้อยแล้ว มันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันขอสั่งจิตให้ฉันโชคดีด้านการเงิน ฉันขอสั่งจิตให้ฉันทำอะไรก็รุ่งเรือง ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดี ดึงดูดสิ่งดีๆอยู่เสมอ ตัวของฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ตัวของฉันเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้าน จิตวิญญาณของฉันดึงดูดโชคดีด้านการเงินทุกวัน จิตวิญญาณของฉันเป็นลูกรักของจักรวาลอันมั่งคั่ง ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลอันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีความร่ำรวยและความเหลือเฟือ ฉันมีพลังบวกในการดึงดูดเงิน เงินชอบอยู่กับคนแบบฉัน เงินเดินทางเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเดินทางมาหาฉันจากทุกช่องทาง ทุกคนทั่วโลกอยากขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน โลกนี้เป็นโลกแห่งเงินหาง่าย โลกของฉันคือโลกของความเหลือเฟือ โลกของฉัน ฉันทำงานสบายๆ และได้เงินจำนวนมหาศาล ฉันมีไอเดียเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ความคิดของฉันผลิตเงินล้าน ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวฉันผลิตเงินล้าน จิตวิญญาณของฉันดึงดูดเงินทุกขณะ ฉันขอสั่งจิตให้เงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันเรียบร้อยแล้ว มันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันขอสั่งจิตให้ฉันโชคดีด้านการเงิน ฉันขอสั่งจิตให้ฉันทำอะไรก็รุ่งเรือง ขอบคุณ